ลมฝนยามเช้าครับ ลมสลับไปสลับมาครับ เริ่มเบาเริ่มแรงครับ อ่า เริ่มสิลงครับ สิตกแล้วก็ขึ้นอีกครับเนี่ย เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อครับ มาแล้วครับ บ่ตกครับ ลมนี่ประมาณเจ็ดโมงกว่าครับ ธนูลั่นๆครับ ใส่ลมแรงเทื่อแรกครับตัวนี้ครับ บ่เคยลองลมแรงจักเทื่อครับ นี่เทื่อแรกครับ เชือกก็บ่ได้ปล่อยยาวครับ ประมาณเท่าใดแปดสิบเมตรครับ ประมาณนี้ครับ ครับจากพื้นดินครับ ปล่อยสูงบ่มีลมครับ นี่จุฬาเมตรเจ็ดสิบครับ ตัวสีเขียวครับ เหมือนจะเอียงไปทางซ้ายจักหน่อยครับ หรือว่าลมดันซ้ายก็บ่รู้ครับ แต่ก็คืนมาขวา มาซ้ายมาขวาอยู่นะครับ น่าจะเป็นนำลมครับ ถ้าลมปกติก็ส่ายหาลมดีครับ ส่ายเสมอกันครับ ถ้าถูกลมแรงก็ห่าลางเทื่ออยากกินไปซ้ายครับ บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง อาจจะเป็นนำลมล่ะครับ คิดว่าครับ งานก็ปกติครับ เห็นบ่ครับ นิ่งดีครับ ส่ายพอดีครับ เบิ่งลมเลยนะครับ ปลายไม้ไผ่ ปลายไผ่ครับ ครับ คลิปนี้ก็ มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ